โอเควิโกสวัสดีค่ะ
ต่อจากเทปดังนะคะ ไปช่องโบมาแล้วก็บิวนะคะ อันนี้ตอนนี้โอเคมันมีเทปนี้ได้ไงมึง
ดูดิ
ฟ้ายัง
เอาเลยเหรอ
แดดยังแรงอยู่เลยอะ
โอเควีโกทำงานแปลกๆมากค่ะ
TikTok อะ
ไปขึ้นรถค่ะ สวัสดีค่ะโบ
พี่แป๊ก IG อะไรอะคะ
สวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับ OKWEGO นะคะ เข้าสู่ช่องโบกัญญารัตน์ค่ะ
อันนี้ช่อง OKWEGO ค่ะ
อ๋อ
ขอต้อนรับ OKWEGO เข้าสู่ช่อง OKWEGO ค่ะ
ขอต้อนรับโบเข้าสู่ช่องโอเควีโกค่ะ
โอเค
ขอต้อนรับบิววราพรเข้าสู่ช่องโอเควีโกค่ะ
สวัสดีค่ะ บิววราพรค่ะ
ไปติดตามช่อง OKWEGO ได้นะคะ
โอเควีโกทำงาน
ถ่ายต่อเลยอ่ะ
ขอต้อนรับหมาม้าเข้าสู่ช่อง
งงมาก
ขึ้นรถ ขึ้นรถไป
โอ๊
แป๊กมาแล้ว
ย
ขึ้นรถ
แป๊กมานี่แล้ว นี่
เราโอเควีโกไม่เคยมีสภาพอย่างนี้ตอน4 โมงเย็นเลยอะ
ใช่
4 โมงเย็นก็ดังกันได้นะคะ
นี่คือ 4 โมงนะคะ
รถมันช้ามาก
ส่งบ้านใครนี่
บ้านม้าไงไปกินจับฉ่าย
ไปกินจับฉ่ายดีกว่า
หรือว่า
เฮ้ยไปบ้านบิวป่ะ
มาไป
เข้าห้วยไปห้วยขวางไหมมา
ไปออฟฟิศเหรอ
ไม่บ้านบิว
อ๋อโอเคโอเค
ใครอยากได้ cushion เลิศๆอย่างนี้นะคะปัก
บ้านใครบ้านใคร
ไป
ตะกร้าจิ้มมาเลยค่ะ
ค่ะคอแดงแต่หน้ายังขาวอยู่ค่ะ
ดูหัวบิวดิ
เฮียอะไร
ดูหัวบิวดิ
บิวมาได้ไง
ไปบ้านบิวค่ะไปเล่นกับแรคคูนดีกว่าอ่ะบ้านโบก็ได้ค่ะไป
บ้านโบดิ บ้านโบดีกว่า
ไปบ้านคนอื่นดีกว่าบ้านคนอื่นบ้านคนอื่น
ไปบ้านคนอื่น
บ้านใครก็ไม่รู้ดีกว่า
มีบ้านผู้ชายหล่อไหมในเนี้ย
ไปกดออดเล่นไปกดออดเล่น
บ้านบิวเปียก
อ้าว
อ่า
บ้านบิวเปียกเปียกอะไร
เปียกอะไรอ่ะแม่ไอ้นี่ล้างอยู่
อยากเล่นน้ำอ่ะ
อ๋อโอเค
อยากเล่นน้ำกัน
บ้านโบนะบ้านโบกว่าเฮ้ยไปเล่นน้ำบ้านบิวกันหน้าบ้านบิวร้านหน้าบ้านบิวแม่ไป
เล่นน้ำเล่น เล่นน้ำด้าน
แม่ไปเลย
ไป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 
ไปเล่นน้ำอะไรอ่ะ
เกมห้ามขำห้ามขำเขาไม่มีเสื้อผ้า
เร็วเล่นน้ำบ้านบิว
ไม่งั้นไปเอาปืนฉีดน้ำก่อน
นี่บิวมีเสื้อผ้าให้
เราไม่มีเทปสงกรานต์ไงนี่เป็น
ไม่
ออนสงกรานต์ออนสงกรานต์
แม่บอกให้หยุด
ออนสงกรานต์เล่นน้ำบ้านบิว
เล่นเกมห้ามขำปะ
เออโอเค
เออห้ามขับเล่นเกมห้ามขับ
เออไป
เอาดีๆไงตั้งกล้องไว้แล้วมองหน้ากันในกล้องใครขำก่อนคนนั้นโดนแม่ไปเต็มถังน้ำให้บิวเลยนะ
อ่ะ
ทำไมทุกอย่างมันเสกได้ในวันเดียววะ
วันเดียว3คลิปอะทำได้ไงอะแม่ระวังนะ
เออทำได้ไงวะ 3ช่องเลยมาไปมา ชืบโอเคนี่ทุกคนค่ะที่อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงปากซอยบ้านว่าจะไปบ้านไหนอยู่ในนี้มา3
แม่ไปจอดรถที่พระรามสอง
นาทีแล้วอะ อยู่ในคือมาม่า คือทุกคนขามาม่าถอยรถมา3 นาทีแล้วแต่ยังไม่ได้ไปไหนกันเลย
ไม่ได้ไปไหนเลย
ยังอยู่ในซอยว่าตอนนี้ธนินก็งงแล้วนะคะว่า
นู่นนู่นพี่แป๊กพี่แป๊ก
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
มาม่าสะสมมาเหรอ
มา ถอยอีกแล้วถอยอีกแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่แค่หน้าปากซอยนะคะซอยบ้านเขาบ้านเราบ้านใครบ้านแค่นี้เองนะคะไงต่อดีทีนี้
บิวมีเกมที่บิวจะคิดให้เอา
โอเค โอเคโอเคอ่ะ
สนุกแน่ๆบิวบอกให้ตั้งกล้องเลย
ได้โอเคได้
เฮ้ยขอเวลาไปประชุมแป๊บนึง
มา
ได้ก็ตาม
ได้
ได้เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยอ่ะไปประชุมกับโบนะคะพวกเรา
มาเล่นตามมาเล่น
เย้ เออไป บุ้ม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 เอ๊เอ๊เอ๊เออมานี้แล้วมานี้มานี้ มานี้แล้ว
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
โบเบะเบะ
เออ
โบโบเบะเบะโบโบ
100 วันพันปีไม่มีใครมาทำอย่างนี้ให้ดูบอกกระเทยอ่ะ
ไม่หอมมานี่แล้ว
ชื่ออะไร
เอ้ย
ชื่ออะไร
ตูดให้
แต่พี่แป๊กบอกว่ามือคอกกี้เลย
บูลลี่มากัน
อยากดูโชว์กระเทยอีกหรือเปล่า
อุ้ยทำไมยิ้มอย่างนี้
ฮะ
ทำไมยิ้ม ฟิล์มนะ
ฮะ
อ่ะไหนภูมิใจไหมที่แบบพี่มงใส่ชุดว่ายน้ำเราได้อ่ะ
ได้ดี แบบนี้ต้องมีแฟน
ไม่กูถามบิวค่ะ
อ๋อได้เคยเห็นในบ้านที่แบบ
แล้วก็
เขายกน้ำหนัก
เหมือนกุ้งไหม
เหมือนกุ้งเหรอ กุ้งกุลา
นู่น
กุ้งกุลาร้องไห้
เลยกล้วยหนีเลยนะ
กล้วยหนี กล้วยรำคาญกล้วยตกใจอ่ะกล้วยแบบนี้ฮะ มึงหันหน้ามาก่อน แล้วมันเห็นรอยฟองน้ำด้วย ฟองน้ำที่นมอ่ะ ฟองน้ำเซ็กซี่ไหมฮะนี่เซ็กซี่ไหม เซ็กซี่
ไม่แต่เหมาะกับพี่มงนะ
ใช่ชุดนี้เหมาะมากเลย
ใช่ไหม
ในบ้านอ่ะ ชื่อพี่ฟิล์มเหรอพี่ทอมเหรอ
แล้วอีฟิล์มบอกว่าอีมงเป็นเกย์มาน้ำอ่ะ
ใช่
เช็คไหม
เกย์มาน้ำคือ
เกย์มาน้ำคือเกย์
แห้งแต่พุงป่อง
มันจะเช็คไหม
เออว่ะทำไมมีพุงอ่ะ
อ๋อเขามีคำเรียกกันอย่างนี้
ใช่
เป็นศัพท์ใหม่
โอ้เออ
เขาบอกว่าเป็นเก้งที่
ไม่ป่องนะ
เมื่อกี้เราเบ่ง
แต่ครั้งแรกที่เข้าอ่ะไอ้นะ
ห่วงโซ่ที่ต่ำที่สุด
พุงโซ่ที่ต่ำที่สุดเลย
เออ
ก็เลยต้องเขมวไว้
เรามีชื่อนี้
ครับ
เออโสดนะ
มึงไปอยู่ Powerpuff Gay ปะ
มึงอย่างนี้แล้วใครจะมาจีบ
มีคนชอบแบบนี้อยู่
ชอบของแปลกอะดิถ้าไม่เมาไม่กล้าใส่แล้วเนี่ย
นี่ขนาดอเมริกานะเนี่ย
ฟิล์มไปเปลี่ยนชุดเร็ว
แล้วของนี่มีแบบนี้ปะ
มี
มีเอาเปล่า
อ่ะแม่มันยืด
ไม่ได้
ฟิล์มอ่ะเร็วไป
ที่ดูไม่เอาแล้ว
ไม่
แย่กว่าเดิม
แย่กว่าเอา ทีแรกอะเอา
แย่กว่าเดิม
พอกูใส่ปุ๊บ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วจริง
แม่แต่อันเนี้ยบิวไม่เอาเพราะว่าบิวใส่ไม่ได้ อ๋อ
อ๋อ
บิวมา
ปักตะปักตะกา ปักตะปักตะกากาช้าหมดอดนะคะปักตะกาตะกาตะกา
แดดแดดแดด
ว้าวเอ้ย จะบ้าตายอ่ะเอางี้นะเหมือนอยู่คนละโลกอะตอนเนี้ย
ๆไม่ไปเปลี่ยนชุดด้วย
ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ชุด
ชุดไหนคะ
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์
เอาชุดว่ายน้ำไหมมีอีกนะ
อ๋อนี่ไงสี
มันจะได้เป็นธีมไงเออไปใส่สีฟ้าแล้วใส่กางเกงข้างในเนี่ยสีฟ้าธีมฟ้าฟ้าเนี่ยปะ ได้
ไม่แล้วคนแบบไหนอะจะเข้าห้องน้ำแล้วไม่ร้องน้ำ
ล็อก
แล้วรอเจอเลยนะกล้องวงจรปิดรอเจอเลยนะ กล้องวงจรปิด
เขาเนี่ยล็อกแม่เปิดไปเจออะไรตะกี้
เขานะยังไม่เห็นอะไรเลย ตกใจเสียง
ไม่มีให้เห็น
ไปแล้วพี่ปีเมื่อกี้เลย
เราจะใส่ไม่ได้อะ
ใส่ได้ อ่ะธนินถือ
ใส่ได้แค่นี้ ฉันใส่ไม่ได้
ไอ้ฟิวใส่ได้มันยืด เฮ้ย
ไม่มันเดิน
หรือเพียงแค่พันผ้าขาวม้าแบบคนแก่
พี่บีมเดี๋ยวบีมเอาให้ใหม่
โอ้ย นี่ได้ไหมพี่ฟิล์มได้ไหม
โอ้โห
แป๊บนึง
อยากเปลี่ยนไหม
เหมือนตอนนี้เลือดไม่ลงขา เลือดไม่ลงขาเลยค่ะไปอัดอยู่ที่ตูน
เฮ้ย
มึงแล้วตูดฟิล์มโดนแบ่งอ่ะ
แจ้แจ้แจ้
สงสารกางเกงอ่ะสงสารชุดอ่ะ
เฮ้ยใส่ได้ นี่
โอเคโอเค
เต้นเมลอนกันเต้นเมลอนกัน
ไม่
ใส่ สวย
แมทกัน
เข้าชุดเข้าชุด
พี่มงตดให้หมาดมพี่มงตดให้กล้วยดมไม่ใช่กล้วยด้วยกูก็ดมตอนนี้อีดอกเอ้ยเหม็น
เออเมลอน
เลมอนนี่เลมอนไปเลมอนไปเลมอนมาเลยไป ทำไม
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
เหมือนปูอ่ะ
ตอนเนี้ยอีมงอ่ะอีมงเหมือนบุญรอด
นี่เรามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ถ้าดินกินข้าวแล้วคืออย่างเงี้ย
จะได้ผอม
ไม่ชุดพี่แป๊กเป็นยังไงอะคอนเซปต์คืออะไร ดำน้ำ
คือดำน้ำ
โอ้
แล้วช่วยคิดคอนเซ็ปต์ให้ชุดนี้หน่อยดิ
อย่าคิดเลยขอร้อง
สาหร่ายสไปโรลีน่า
เคยแต่งแบบนี้ในช่อง OKWEGO ปะ
ไม่
จริงปะเนี่ย
ไม่เคย
ทำไมกล้า
เมาไง เมาไง
ก็งง
อ่ะไหนไหนเซ็กซี่ดิ
โอ้ยสวย สวย มันแสงนะ
อ่ะมงเซ็กซี่ดิมงมาเซ็กซี่
อันนี้มันต้องอะไร
เออต้องขึ้นมัน
ถามในวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นไง
บ้านเขา
เออบ้านเขาเรามาเป็นแขกเรามาเป็นแขก
นางสงกรานต์ปี 2567
ใช่
เดินด้วยเดินด้วยเดิน
เดินไม่ได้
และในสงกรานต์ปีนี้
ไก่แล้ว
ขี่ควาย
ไก่มันตรงเกินไก่ มันตรงเกิน
ไก่ขี่ควาย
มีอุปมาแล้วค่ะ
แล้วเนี่ยแล้วดูเจ้าของบ้านอ่ะ
มึงว่าคนเชียร์ให้เล่นอะตลกกันสนุกกัน
โอ้ยโลกหมุน
เดี๋ยว
โลกหมุน ใครตกหัว
สัตว์เท่านั้นแล้วถ้าเล่นเกมเนี้ยเปียกทำไม
เออว่ะ
ใครโดนทายถ้าทายถูกโดนเอาหัวกดน้ำ เอาดิ กูกดน้ำ
เออ
เล่นเล่นเล่นเนาะ
โอเคโอเคแป๊บนึงเอาใส่ยางใส่ก่อน
เล่นเล่นเนาะ
หัดชื่อหัดหัดเชกิมาเฮฟชื่ออุ้ยอายว่ะ
ขอถามบิวอย่างหนึ่งค่ะบิวเคยแบบชุดแบบนี้ป่ะ
เออ
เอาชุดทั้งหมดมาแบบ
ไม่เอาแล้ว
อ๋อไม่เอาแล้ว
ไม่หมายถึงตั้งแต่พวกมึงใส่มันก็ไม่เอาคืนแล้ว
แย่กว่าเดิมอีกมาเริ่มกัน
หลับตาหลับตาเดี๋ยวพี่ฟิล์มหลอกนะ
ได้
แต่บิวมันชอบหลอก
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอีมง
มงแม่
ไม่ใช่
โดน
มึงว่าเกมเนี้ย
เดี๋ยวหน้าเลย
หลับตาหลับตา
ตาตาต่อ
อีแป๊ก
ไม่โดนจนกว่าจะถูก
โดนโดน
ต่อต่อ
กูรู้แล้วมันเกี่ยวกับน้ำยังไง
เร็ว ต่อ
อ่ะ
ไอ้บิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่โดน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 
ไอ้เหี้ย
โดนกันล่ะ
โดนโดนโดน
แป้งเย็นปะ
ไม่เย็นไม่เย็น แป้งร้อนแป้งร้อน
ร้อน
นะ
ใคร
อีฟิล์ม
พี่ใช่โอ้โหคนถือบัตรอยู่คนเดียว
ไป
มึง
เอาจนกว่าจะถูกเร็วเร็วตลกละตลกละ มา
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ไอ้บิว
ถูก
จูบ
ดิวเข้า
เลย
โดน
เลย
รู้ได้ไง
โดนไม่รู้รู้
นั่งเลย
เอาเลย
อุ้ยโดนตบหัวเหรอ
เอาเลย
พี่ฟิล์ม
ไป
จริงเหรอ
ไป ไป
ไม่เนี่ย
แล้วกูรอแล้วกูรอเลยเมื่อกี้
ไป
เฮ้ยโดนถูกได้ไงวะ
พี่มง
ไม่ใช่อ่ะโดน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 
ราดน้ำก่อน
เออ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยมาจากนั้นพี่แป๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่โดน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  นี่คุณลุง หนึ่งสองสาม
พี่มง
เออโดนโดนโดน
โดนเลย
อุ้ยกุ้งชุบแป้งทอด
โดนโดน
มาน้ำชุบแป้งทอด
โดนโดน อ้าวอ้าวหนึ่งสองสาม
แป๊ก
เออ
ถูกเหรอ
ทำไมรู้อ่ะ
อีแป๊กอยากตีกูมานานแล้ว
อ่ะโดนเลยโดน
โดน
โดนไม่เปียกสักที
หนึ่งสองสาม
โบไอบิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่โดน
อ่ะโดนโดนโดนเลย
หลับตาหลับตา
แล้วก็จะเทิมเดียว
หนึ่งสองสาม
บิว
อ้าวถูก
โดนโดน
ทำไมรู้อ่ะ
มันเงียบมันเงียบแปลก
อุ้ยท่อรูตันอ่ะ
ลูตันลันตู
โบมาแล้ว
โบมาแล้ว
อุ้ยรูตันอ่ะคุณแม่
มา
อ่ะโดน
โดนโดน
โดน
ๆโดน
อ่ะต่อ
ระวังโปนะ
พร้อมค่ะ
อุ้ยเหี้ยลื่น
เฮ้ยมันไม่สนุกหรอกแป้งเนี้ยเดี๋ยวไปเอาแป้งนั้นดีกว่า
เฮ้ยแป้งไหนอ่ะ
โอ้หล่อเลยดินสอพองหล่อเลย
เออไอโบบอกว่าเล่นกันเป็นเด็กเลยเด็กแถวนี้ยังไม่เล่นเลยหลับตาหลับตา
ไม่ เขากลัวโดนสาด
หลับตาก่อนแล้วตบ
หลับอยู่
หลบตบเสร็จแล้วค่อยลืมไม่ใช่
เออ
สมมติอย่างเงี้ย
เออสมมติอันนี้
ห้ามลืมนะต้องตบเสร็จแล้วค่อย
ใช่
เออ
อ่ะมา
หนึ่งสองสาม
โหมองกูก่อนเลยมองกูก่อนเลย
ตอบ
ตอบ
แจ้
ไม่ใช่
โด
โดนโดนโดนหลับตาหลับตา
ไป
อย่าเสยล่ะเออเออโอเค
ประเพณีไทยเล่นกันแบบ
อ่ะหลับตาหนึ่งสองสาม
แจ้
ไม่ใช่อ่ะโดนโดน
ไปแป้งหน่อย
เออโมโมอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
แจ้ ไม่มีใครทำกูขนาดนี้
เราก็ออกตัวก่อน เราก็ออกตัวก่อน
ไม่มีใครทำกับกูอย่างนี้หรอก
แล้วเมื่อกี้ถอดรองเท้าฟาดด้วยนะ
เออ
อ่ะโบอ่ะละโบ
มา
หนึ่งสองสาม
พี่มง
ไม่ใช่อ่ะโดนโดนอ่ะ
หนึ่งสอง พี่แป๊ก
ไม่ใช่โดนเออหนึ่งสองสาม
พี่มง
ไม่ใช่
โอเค
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไอโบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กูค่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยยังไม่โดน
เออ
เออนี่หลอกไปเลย
สนุกกันใหญ่
มาหลับตาหนึ่งสองสาม ตายค่ะ
ใคร
พี่ฟิล์ม
โดนเลย หนึ่งสองสาม
พี่หมอง
ไม่ใช่
โดนนิดนึงโดน
อันนี้บวชเหรอ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้โห อีพี่แป๊ก
ไม่ใช่
โด
น หนึ่งสองสาม
ใคร
โบ แล้วเมื่อกี้บอกไอ้ฉันตบแจ้แรง
เหมือนลูกหลานมาหาเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่กลิ่นแก่มาก ยืนสะบองแก่
อ่ะ
พร้อม
โดน
ยัง
ยัง
หนึ่งสองสาม
แจ้
ไม่ใช่
โดนโดนโดน
โดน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 
แก่มาก หนึ่งสองสาม
แจ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนอื่นเลยนะ
นี่อันนี้ลุกดีๆนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
แจ้
ใช่ ไม่ใช่
ไม่มีใครหรอกกูจะทายกูจะถูก
มาเด็กแถวนี้ถามมาพี่เขาเล่นอะไรกัน
ๆไม่น่ามาเล่นด้วยเลย
อันนั้นวันไหลอันนี้วันย้อน
มันตาย
ฮะ
เริ่มแล้วเหรอ
เฮียบ้อง
ด่าได้เลยด่าได้เลยตรงนี้ด่าออกสื่อได้เลย
ด่าเลย
มา
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โห
มา
เลย
มาเลยมาเลย
แบ่งกัน
อ่ะไปหลับตาหนึ่งสองสาม
อีฟิล์มใช่
มันคือเกม
โอเค หลับตา
หลับแล้ว พวกมึงค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเค
เอาใหม่หลับตาหนึ่งสองสาม
พี่มง
ไม่ใช่
อ้าวหลับตา สีขาวมาก
หนึ่งสองสาม
เบามาก
เออ
โบ
ไม่ใช่
น้ำหนักมือไม่ใช่แบบนี้
อ๋อแรงกว่านี้เนาะ
ขาวสุดเลย
หนึ่งสองสาม
พี่แป๊ก
ไม่ใช่
แหมมีการหลอกมือนิดนึงเมื่อกี้
พี่ฟิวเราไปทอดเลยไหมน่าจะอร่อย
ขอเปิดตาหน่อยขอเปิดตาหน่อย
เดี๋ยวเรามา
ใคร
รับเปล่า
ไม่เป็นไรถ่ายก่อน
วิดีโอคอลว้ายเป็นไร
จะไปดู
จะเสยซะหน่อย
มา
มา หนึ่งสองสาม
พี่แป๊ก
ไม่ใช่
โอ้กูขาวเหมือนกันเนาะ
หนึ่งสองสาม
โอ้เบามาก บิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โดน
ปีท้ายให้ถูกดีอยากกลับบ้านละ
อยากอาบน้ำละ
แต่ก็อยากทายถูกเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ขอแบบปิดเลยไฮไลท์แรง
พี่พัด
ไม่ใช่
หลับตาหลับตา
ๆโอ้ยฟิล์มอยากกลับบ้านแล้ว
ดูดิบิวอยากกับโบอยากกับน้าละกับด้าน
บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะโบ
อุ้ย
คนนี้เขาเป็นอะไรขนาดนั้นนะ
อีแป๊กจะล้มให้ได้วันเนี้ย
คือต้องมีซีน
อ่ะ
หนึ่งหลับตาหนึ่งสองสาม
โบ
ไม่ใช่
อะไร
อุ้ยเอาจริงๆนะอายเพื่อนบ้านมากเลยอ่ะ
เขายังไม่กลับบ้าน
เอานะเอาแล้วเหรอ
เอายัง
เอายังเมื่อกี้
เอาแล้ว
อาม่าเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
หนึ่งสองสาม
กล้วยหอม
ถูก
แล้วรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ไม่งั้นเราไปล่าให้เขาทำไมอ่ะ
หนึ่งสองสามนี่
ธนิน
ใช่
ถูกต้อง
ถูกแล้วถูกแล้ว
สวัสดีปีใหม่แล้ว
มามา
ลอยกระทงวัน
มามีความสุขมากมากๆนะคะ
ในฐานะที่แก่ที่สุด
รดน้ำดำหัว
อวยพรลูกหลาน
อวยพรให้พวกเราและคนดูค่ะ
แล้วมึงดูพุงมันดิ ก็ขอปีใหม่นี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะ พวกเรารวมถึงคนดูอยู่นะคะ ก็ ขอให้มีความสุขค่ะ เย็นสบายอยู่เย็นสบายอยู่ในห้องแอร์นะคะ เดินห้างประหยัดไฟค่ะ แล้วก็ขอ
อวยพรอะไรของมึงวะ
แล้วก็ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ
และนี่คือของขวัญจากพวกเราค่ะ
สวัสดี
เห็นป่าวว่าเซ็นเซอร์นะ
ไม่หรอก
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
คนบอกว่ากูไม่เจอมึงแล้วค่ะคลิปหน้า
กูไม่เจอมึงค่ะสภาพนี้